สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Minto SoloJourney อีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะกับรายการหาสุขใส่ตัวนะคะ ซึ่งวันนี้มินก็จะพาทุกคนไปพาย paddle board ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
อันดับแรกนะคะทุกคนเราต้องมาสูบลม paddle board กันก่อนเลยค่ะ เวลามาพายเนี่ยไอ้ส่วนที่ใช้พลังงานเยอะเนี่ยไม่ใช่พายเหนื่อยนะคะ สูบลมเหนื่อยเนี่ยแหละค่ะ อ่ะพอเราสูบลมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้พายชูชีพ สายรัดขานะคะ สายรัดข้อมือเพื่อกันไม้พายตกอะไรอย่างนี้นะคะ พอทุกอย่างครบพร้อมเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะพร้อมลุยเอาบอร์ดลงแพได้นะคะ ก็อันนี้นะคะเราจะลงผ่านแพนะ เพราะว่ามิ้นท์อ่ะไม่ชอบให้เท้าเปื้อน คือไม่อยากแบบเดินลุยน้ำลงไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนลงก็ต้องนี่เลยมาใส่คีบใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็ อ่ะพอทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เตรียมค่ะ เตรียมเตรียมลงค่ะ เตรียมลงแล้วนะคะ อ่ะไปค่ะ พร้อมนั่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เนื่องจากวันนี้เราใส่กางเกงสั้นก็ต้องมีผ้าปิดขานิดนึงเนาะ อ่ะไปค่ะ ลุยค่ะ ไป เย้ ต้องบอกค่ะว่าที่นี่นะคะ ก็คือห้วยกระทิงเมืองเลยเป็นที่ที่มิ้นชอบมากที่สุดและเป็นแหล่งพลังงานดีๆของมิ้นเลยเมื่อไหร่ที่แบบ ทำงานเหนื่อยๆเครียดๆนะคะ ก็จะมาตรงนี้เหมือนได้รับพลังจากธรรมชาติเต็มๆเลย เพราะว่าแบบบรรยากาศดีมากๆ เสียงลมสายน้ำนะคะ เสียงแบบนกร้อง เสียงตุ๊กแก เสียงจิ้งจกตามแบบป่าข้างๆอะไรเงี้ย คือมันธรรมชาติมากๆ แล้วมันเป็นแหล่งแบบ ชาร์จพลังได้ดีจริงๆสำหรับวันเหนื่อยๆของเรานะคะ อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นเวลาที่แบบพระอาทิตย์ใกล้ๆจะตก ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบบช่วงเวลาที่มินชอบมากที่สุดเลยนะคะ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นกับตกเนี่ย โดยเฉพาะตอนจะตกคือท้องฟ้าเนี่ยมันจะเป็นสีสวยมากๆ อันนี้ก็ยังไม่ลงดีนะคะ นี่ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ก็เริ่มลงแล้วท้องฟ้าก็จะเป็นแบบสีสวยมากๆนะคะ แต่ว่าคือวันเนี้ยมินมีงานต่อก็เลยไม่ได้อยู่ถึงค่ำมืดมากนะคะ ก็คือจะอยู่ถึงประมาณนี้ แล้วก็คือทางที่ออกไปอะค่ะ มันค่อนข้างมืดก็เลยไม่อยากอยู่มืดมากนี่นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับวันศุกร์ของมิ้นในวันอาทิตย์ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ